ันนี้ก็จะมาทากิจกรรมสวดมนต์ความเพียรน,นะครับผมครั้งที่17วันที่17เดือน5นะครับนายสราวินลำดับที่102ครับวันนี้วันที่17พฤษภาคมเป็นครั้งที่17ที่ข้าพเจ้าสราวินกนสิด้บวรขอถวายเสียงสวสดสัตยาเยาพระสุภพระบริศและมนต์ต่าง ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอารยบูชาแด่รูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและได้ไม่จะมันจะจอดในกราบบรรณาธิบดีประสงค์อย่างต้องนน่งด้วยเถิดหนึ่งกับพระรัตนตรัยนางสัมมาสัมพุทธโธพระควาพุทธังพระควันตังอภิวะเทมิสวัสดิ์ขาโตัวพุทธาธโมธรรมนัมมัสามิสุปฏิปันโนพุทธาตัวสาวกสังโกจากธนรมนามิ สองบูชาพระพดีพิณาสอตหังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังปรินิพุโตคุณเหตุทารามโนธานิปรมิหีเจติสติเยาวชีวังอหังพุทธังธรรมังสังฆังสราหนังขตโตปุยเชมิรัตนัตยังธรรมังจรามิโสตินาสามชนมเทวดาสมันตาจักรวาลสุอัตตะคัจันตุเทวดาสัทธามังมุิยราชสัตตุนันตุสักขโมกถังสักเคกามจารุเปคิริสิกาลัตเตเจจันตลิเควิมานีทิเประเจกาเมจารุวนักาเน เคหาวัตุมีเคเตปุมาจยันตุเทวาชลธราวิสเมยักขากันทพนาคาเตทันตาสนิเกยังมุนิวราวจันนังสัตวเมสุรันตุธรรมะสาวนักรูยัยมพันตาธรรมะสาวนักรูยัยมพันตาธรรมะสาวนักรูยัยมพันตาสีปุพพพาคะนามการ นโมตัสสะปะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัะห้าเตกสนัคมะนะปะทะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปีพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปีธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิตะเตียมปีพุทธังสรณังกัจฉามิตะเตียมปีธัมมังสรณังกัจฉามิตะเตียมปีสังฆังสรณังกัจฉามิหกสัจจเก เอตินะสัจวัตเจนะสุธิเมหนตุสัพพทานาธิเมสานังอันยังธรรมมเมสานังวะลังเอตนะสัจวัตเจนะสุธิเมหนตุสัพพทานาธิเมสานังอันยังสังโฆเมสานังวะลังเอตนะสัจวัตเจนะสุธิเมหนตุสัพพทาเจติรัตนปนามะคาถาพุทธังนเมรัตตปุตตะสติระจิตตังธรรมังนเมรัตตปุตตะสุวิสุทต ที่สารังสังังนาเมตตจปูตสุสีราติทีเอตังนาเมติรัตนังรัตนัาตยะวะหังสัมมาสโมรัศริตะวัตถุวิเชสะพูตังอนิยญานยุตตะสูนะโยคะวัสปะวัตตังอสุมิตยมหิปิสเทวะยถาติทันเถเอกังวินาตีตเรสะมัสสัมภเวนะโลกเกกะธาจิจติเรนจัตปาตุพูตัง พีรยานวิศยังอติทุสัตถังปิญญูหิปันทิตตะเะนหิวิชยยรูปังโลกมิหีกกหิจิกระทานจุบป,ปุรัพภะนียังเกสันจิตสุตุวิธิตังคุณกายยะตายะนามีหิเยวะชนะตายะสุวิสุตตมปิสมุปัสสะตังนามสิสุภาปาสสะทาทานังภูทิกานะมะสมุต ตมะคุญะญภูมังทุขาปามุจจาณมุขสะสันนัคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิภูเชนิยังนิพานสัจิกิริยายุปะนิสัยถังสมากิเลสามาละโสทา,านะสิทธิยาจะตาจุหิปะกุาาสสะเดงปะสวนิยังปะนิหิจาปีสระนังขามานิยมีวะตัสมาหิตตงตีรตนารนังเะนาตามาัมหะมตินทิวังคณะเนสุมนามะสะมานาปูเชมะจะปีสะสะตังสุปัสสนาจิตตาตถานุป,ปาริจริยาจาาะ,ยะตาจะตถาจะ ปุณณตาตถาสุกเตนสุขีพระเวมุเตชนะตถาจักสถาปิสววติหนตุโยเจตธรรมวินัยยมิปมาณโปูโตโลกุตราพิสมโยนิยตสุโฉช,ชังตสโศปนิสสะยะจะยยะายามัมปิหนตุวัตถุเตเยปิจิตโตสุปุปตะาารคารโแาารแปดน้ำมังกรสิธิคาถาอยูจ่จากขุมหามหัมาาประกาศโถสามังมพุทโธสุกตูวิมุตโตมาราสัปปาษาสา,าวินิโมจยันโต พาเปสีเขมังฉนั้ตังวินเย์อย่างพุทธังวัดังตังีรือศาสนามามีโลกัสสะตาธัญญายวินายกการจะบตันเตจัสเดชยะสิทธิ์อโหตุสพันตรายาจะวินาสสะเมนตุธรรมูทะโชโยวิยะสสะสัตุทเสศิโลกัสสะวิสติมังคังนิยานิโกธรรมะรัสนะทางดีตะวหโสันติกะโรสกิณโนธรรมังวัดังตังสี่ลัสนามามีมุขบะทารังอุปัสสันตธาหังตันเตจัสเดชยะสิทธิ์อโหตุสพันตรายาจะวินาสสะเมนตุสัทธรรมะเสนาสุกตานุโพโยโลกัสสะ ปาคูปะก,กิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโคจะสวาขาตะธรรมังวิธิตังการติสังคังวรันตังสีดาสานาม,ามิพุทธะพุทังสัมมสีรัติถิงลงึนเตยะสาเตชะติมหุนตุสัพันตรายาจาวิริศามีนตุ กานโมการอัตคาถานโมอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหีสิโนนโมอุตตมะธรรมะสะสวากขาตเสวะเตนิฐานนโมมหาสังคสสปีิวิสุทธสีระติฏฐิโนนโมโอมาตยารัตสะรัตนตยัสสะสาธุการนโมโอมาคาตีเตียสะทัสสะอุตตยัสสะปินโมการัปภาวินะวิคัจฉุอุปัฏวานโมการานุภาวินะสุตติหุนตุสัปปทานโมการัสเดชนะวิธีมหิโหมิเจชวาสิบมหาสมัยยสูตร อีวเมสุตังเอกังสมยังพะควาสัเกสุวิหันติกกะปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนะเสตียงมาจากมัคคิบภิกษุสังหิสัพเพเหวะอัถนเตหิทัศเสหิจะโลกนาตุนิทิวตาเยปุเยนะันนิดปฏิจาหุนติพะควันตังทัศนายะภิกษุสังกันจักอัตโคเจตุนังสุทาวาสกายิการนังเทวานังเอตะทั้โหัวจีอยังโขพะควาสัเกสุวิหันติ แต่ปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหันตานพิคุสังเคนัสติหิมจะมัติหิพิกุสติหิสเหวะอาตหันไดหิทัศหิจะโลภะทาตุหิเทวตาโยุยานะตานีปจิตาหงติพระคอนตังกัสนายพิคุสังตาจายานุนัมมยมปียานะภะควาเทนุปสังกเมยามัอุปสังกมิตวะภะควาโตสันิเกปเจกะฆาธาปสียมติอาตัคโขตาธิวตาเสถาปิมณามะพระวาปุริโสสมินชิตังวาปะหังภสษาระยะภสษาไิตังวาะหังสมินชยะเอวะมีวัฏฐาวาเสตุเทวิสสุุุุอััตตตริาวโปละขง ตาขู่ตาเวตาประคงตัอภิวเติจวังเอกมันตังอันทังสุเอกกัมันตังทิตาขเอกาเทวตาพระเขาโ่ตสินติอิมังกัตังบาสิมหาสมยโยกว่านัสมิงเทวะยาสมรติอานกัณหายิมังสมัสมัยยังทักขตาเยวะอัปปราจิตตังคันติตัขก่อัปปาราเทวตาปะเขาตัวสินติอิมังกัตังบาสิตัสระพิกาโวสมาถังหังสุจิตตังอัตโนอุุกัรมตุงสุสาทิตวเนตานิคานิตวันมิทิยานิรักขันติปันิตติ อัตถุอัปปาราเทวตาปะขาวโตสันเกยิมังกัดังกะพัสสิเชตวะคีลังเชตวะปริคังอินตะคีลังโอหันจัมเนเชาเตจารันตีสุสาวิมลลาเจกุมตาตสันตาสุสูรนาคาติอัตโุอัปปราเทวตาปะขาโตเสันเกอิมังกะดังกะพัสสิเยเกจีพุทธังสารนังกะตาเสเนเตคามิสันติอพยพภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวะกยังปริปุเรสันติติอัตโุปะขาวพิกขุมันเตสิเยปุยณะพิคเวตัสุสุรโลกธาตุสุสูเทวตาสันนิปฏิตังหุนติสถานกตังทัศนายพ สัมมาสัพพุทธาเตสัมปีตพรควรตานังเอตัปรลามายวัตเทวตาสานิปติตาเยศุงเตริพาปีไมหังเอตระหียปเตปิคเวทุสันติอนาคตมาฐานังอรหันโตสัมมาสัพพุทธาเตสัมปีตพระควรตานังเอตัปรลามายวัตเทวตาสานิปติผุ้สันติ เศทาปีไม่หัางเอตานิเยติคิามิพิคเวเทวกานังนอมานิจิริยิสามิพิคเวเทวกานังนอมานิเทติสามิพิคเวเทวกานันามานิตังสุนัสสาธุกังนมมสีกโราฟาติสามิติเอวังพันเตติโคตพิกูปกว่าโตปัญสโสสวดัตวจะสีลกามนุกัสามิยัตบุมมาตัสตาเยตาิิลขปังลังหิตตาสมาหิตาภุดูติหาวสารีนาลมหาสิิตตุพนงตมาสตุทา วิปัสสันนัมมะนาวิลาภิญโญปัญญเตยัตตะวันเนกาปิลัเทวิตโตอมันติจสตสานสาวิเชษสานเนรติเทวกายาพิกันตาเตวิชารสภิกโทเตจารอาตบัปมะกลุงสวัสดิ์เครื่อสารสานังเตสัมปัตตุละหูยังอมนุสนาทัศนังอภิเกษตามัตะคุงสหาสังอสัตสตาลิงสตังเอเกสานังอมนุสนามัศน์สงอภิเกนันตัมัตะคุงทิสานเถรพุทธะเตยจารย์ฟังอภิญญา มวัคิีตวนาจักกุมาราโตอมันติยสถานสาวาเกศสุสเนตเตเทวกายาเปรันตาเตวชนาติโสโยเยวะหังจิรยิศามิทิลาหอนุปุปเสวะสัตสหัสสาวยักษ์ภูมากาเวศวาอิทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยัสสินโนโมทามนาปิกามุงพิกุลังสันติงวนังชาสหัสสาะเขมวัตายักษขานะสาวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยัสสินโนโมทามนาปิกามุงพิกุลังสันติงวนังสาตาคิลาติสถันสายักษขานะสามิโน อิติมันโตชิติมันโตนะวันตยะสัตสีโนโมทัมนาภิกขมุงภิกุนังสมิติงวังอิเจเตสรัสสาสัยยักานังนัสสังนิโนอิติมันโตชิติมันโตนะวันตยะสัตสีโนโมทัมนาภิกขมุงภิกุนังสมิติงวังเวสามิตาปัญจสตายักานังนัสสังนิโนอิติมันโตชิติมันโตนะวันตยะสัตสีโนโมทัมนาภิกขมุงภิกุนังสมิติงวังกุมพิโรชากิโกเวปุระสันิเวจนังปิญโยนังตตัสาสังยักขานังปิญลูปาสติกุมพิโรชากิโกโสปะค้าสมิติงวัง ขุนทมั่นใจที่สังราชาทัตตะโทภาษาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายาสันโสกุตาปิตาสภาวออินทนามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตนะมันโตยาสันสโนโงธัมานาพิกามงพิกุลนางสันติงมนังทักขิมัญจะที่สังราชาวิรุณโหตธภาษาสติกุ่มพันธนางอธิปติมหาราชายาสันโสกุตาปิตาสภาวออินทนามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตนะมันโตยาสันสโนโงธัมานาพิกามงพิกุลนางสันติงมนังปัชชีมัญจะที่สังราชาวิรุติ นาคานังอธิปฏิมารัชยาเสดจจบอุตตปีตัสสภาโออินทนามามหาภราอิทิมันโตชิติมันโตนะอัญรลยัสสิโนโ หมูธรรมนาพิกามงคิกุณังสารนติงวนางอุตตะนัญญ่ทีสังราชาโกเวโลจับภาสาติยักขานังอธิปติมหาราชายญาติโสขุตตะปิตัสสภะฮาวอินทนามามหาปาราอิทิมันโตชิติมโตวนาวันโตยัสสิโนหมูธรรมนาพิกามูพิกุณังสันติงวนางบุริมะทีสังท้าตระโทตะกินเนนาวิรุโกปชิวิเนะวิรูปโขโกเวโลอุตตะนันที่สั่งกเวโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสานันธัตมนาอนัสวณีกาเปรตเวเตสังมยามิโนทาสาอคูญานิกาสธรรมมยากุเตตุเวเกนดูวิปโโตสหะจนน มเหสีโหจากกินุขันตุขันตุจากปนาโทโอปุมโยจากเทวสูตโตจามาตรลิปจิตเซโนจากคันละโพนเนโรราชาชนโนสะโพอาคูปัญจสิโกเจวะติมพดุสิวัชชาเอเจจันเยชราชนงคันทภาสหาราชพิโมทธมนาปิกามมงพิโตนังแกมิติงโมนาง อธากูนาะภาษานะคะาคาเวสาลาสหัตาชกากัมพลัสตลัลลอาคูปยาคาสหายาติภิยามุณาทาัตตะรถา,าจะอาคูนาคายัสเซโนโอเอลวันโอมานาโคสปะฆ้าสมปิณิวนังเยนะคะลาเจสหาสหาลันติทิพาธิชาปะขิพุติจักูเมหานสสเตวนามะชาปตาจิตาสุปนาอิติตะะาาาตเจสมา,มารสังอภิยันตานะคะราชาณมาสิสุปันนันโตเขมมะมาคาสิพุทโธสนาหิวาจาหิวเฮีนตานะคะสุปนาสา,ารนังมากสุพุทธัง ชิตาวชิรหานเทีนะสมุทังอสุราสิตาพาตโลวัสวัตเ,เตเตอิติมันโตยาสาัสสติโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวขสา,าเวปบจิติสุตจจะปหาละโทนมะจีสาหาสตันจักปริปุตตานังจเตเพเวโรจานามกาสนะอิตาวะพลิงเสนางละหุพระดามุป,ปาขมุงสมโยธานิพัตันเตภิกุนังไสมิจริวนงังอาปโปจะเทวาปัตวีจเตโชวเวโยตถาขมุงวาลุณาวาลุณาเทวาสุโมจะยัสสสาสหาเมตตากาลกัากายิกาอาคูเทวายาสาัสสติโนเอระวัน ทัศเจตทัศถากายาสัพเพนนัตตนิโนอิทิมันโตยิติมันโตนะวันโตยัสสัตสีโนโมทะมนาพิกามุงพิกุลังตเมติจิงวะนังเวนตูจะเทวาสังคาลีจะอัสมาจะทุเวยมะมาจัตสูปนิสาตเทวาจะนัมมะภูปุลักกิตาสุริยสูปนิสาตเทวาสุริยมะภูปุลักกิตานะคตานิปุลักกิตวามะภูมันทวาลาหะกวาสุนังวาสโวเสโธสโกปาคาปุรินาโททัสเจตทัสถากายาสัพเพนนัตตนิโนอิทิมันโตยิติมันโตนะวันโตยัสสิโนนมมัตสีโนัง อ,นนอธาคูสากูเทวาชลมะคีสิขาลิวะอริทกาจะโลชาจะอุมาภุภายนิพายสินโนวรุณาสหธรรมาจัจจุตตาจะอนิชกาสุติยะลุจิลาอาคูอาคูวัสวะเนสิโนท่าเสตเตทัาสากายาสเพนนัตัานิโนอิทิมันโตชติมันโตนวัตโตยัสสิโนโมทัพมนาพิกมุงพิกุนังสัิมจิงวกนังสมานามหาสมานามนุษสามนุสุตมากิกทับปุริกาอาคูอาคูมโนปุริกาอาสาคูหานโยเทวายเจจาลหิตะวาสิโนปาลคามหาปาลขาอาคูเดวายัสสิโนท่าเสตเตทัาสากายัััสสเพนนนนติิิโโอม ติมันตวนะมันตเวสติโนมูามนาปิกมุงพิกุลังแต่ไม่จิงวนังเข้การกุมหาอรุณาอากุเวคขันสาสหะอุชาตะไคหัาปะโมงขาอากุลีวะวิจคนาสถาบตาหานละกฐามิสกาจายัสติโนทนายังอาคาประชุนงโยติสาอวิสติ ท่าเสตเตสทศถากายาสัพเพนันตะวณิโนอิทิมันโตชิติมันโตนวันโตยัสสชิโนโมทามานาพิกามุงพิกุณังสัมติงวนังเคมียาตุสิจายามากัตจการยัสสชิโนสัมพิตการรามเสดฐาโชตินามาจะอาสวานิมมาณรัติโนอาคูถาคูปัณณิมิตาทัาเสตเตสทศถากายาสัพเพนันตะวณิโนอิทิมันโตชิติมันโตนวันโตยัสสชิโนโมทามานาพิกามุงพิกุณังสัมติงวนังสัตถิเตเทวนิกายาสัพเพนันตะวณิโนน้ำมันวิญญาอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหะ ปุดาชาติมัคคลังโอคาตินะมนาสวังทักเคโมคาตลังนาจันทังวะอสิตาติตังสพมาบรมาโตจักปุตไตที่บรรมาโตสหัสนะโกมาโรติโสจักโสปคะาสัมปินติวะนังสหัสสะพรมะโลกานังมหาพมาที่อสถิตอุปมโนขิติบรรโตพิสมะกโยติสถิโสทศเสรฐาอิสระอาคูปเจกวัสวัตติโนเตสัญจักมัจโตอาคาหิโตภริวาริโตเตจัสเพปิกันเตสินเตเทเวสภพมังเกมาลเสนาพิกามิปันสักันสัมมาทิยังอิทักพันทะทะ พระลักษณ์ฐพันธมัตุโวสัมม am ันตาปริวะฤทธามวมุจิตาโกุจินังอิติตาธรรมาสิโนกันทศเสนังอเปสยิปานินาตะละมหาจักสลังกตวนะเพลระวังยถาพุทโกเมโคธนะยันโตสวิจโกตถาโสดาโสมจตถาปฏิสังขุโตอัศยังวเสปัญสัพพังอภิญญะเพราะว่คขีตรนะจะกลุมาแตะตัวอมริสถาสาวเกสันเนรเตมาลเสนาพิกันตาเตวิชนะศพิคโวเตจะอัตตปาเมกะลุงสุจาวาพุทธศาสนังวิตาลากียหิปะกะมงในสังรมันปิอินชยุง สภเวิชศาตสังฆมาพระยาติจายสัชินโนมนตันติสหะโปรเติกเซลกาเตชินิสุตตาติสิบเอ็ดมังคลสุตังเอเสวนาจะการะรังบาลิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตะมังปฏิรูปะเทสวาโสจะปุเพจะกตะปญญิตาอัตตสัมมาปริทิจจาเอตัมมังคลมุตตะมังปางหุสัญญาจะจัจศิปัญจวิเนโยจะสุสีขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตะมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทศัตสังกังหูอนากราจะกการมตาเอตัมมังคลมุตตะมัง ธนัจจะธรรมจะจริยาจะยาตากนันจะสังฆโหนนัวชานิกรรม,มานิเอตัมมขรนมุตตมังอารติวิรติปาปาปนัชปานาวจัสรัญโมอัปปมาโทจะธรรมีสุอเอตัมมขรนมุตตมังคารวจะนิวโตวจะอาสานตุถีจะกตัญญุตาการีณธรรมะสาวรังเอตัมมขรนมุตตมังขันติจะสววจะสาตายะมะนยียจะทัศนังการีณธรรมาสากัจฉาเอตัมมขรนมุตตมัง ตโปจะพมะจารยันจะอริยสัจจานัทธสนังนิพพานสัจสิกิริยาจะเอตัมมขรมุตตะมังพุทธะโลกธรรมเมหีทีตังยสานักกรรมปติอโศกังวิริชังเขมังเอตัมมขรมุตตะมังอิตาทิสานิกัตตะวนะสัมพัฒมะปราชิตาสัมพัฒโสเทฆาชติตันเตสังมังคขรมุตตะมันติ ทิศสองรัตนปริทยังกิจิวิตังอิตะวาโมรังวาสักเคสุวายังรัตนงังปณีตังนม้มูสมังอธิตถาคาเตนะอิจัมปพุทเทรัตนงังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัติโอตุขยังวิลาคังอามตังปณีตังยััชขาสกยามุนีสัมมาหิโตนะเตนะธรรมนะสมัติอินจิอิจัมปิธรรมีรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัตถิโอตุยังพุทธเสโถปริวันณีสุจิงสมาทินามานันตะริกันยะมาหูสมาธินาเตนะสมัมโม ณวิชติอ e, ิธมปิธเมรัตนังปณิตังเอตินัสเจนัสุต uh ีหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสาจตาริเอตานิยุคานิหนติเตตกิเนยาสุขัสสะสาวกาเอเตสุธินานิมหาภะลานิอิัมปิสังเครัตนังปณิตังเอตินัสเจนัสุตีหนตุเยสุปยุตานมนัสสาคันเฮนะทิกานิโมโกตัมมะนัสสาสานามหีเตปฏิปตาอมยังวิไคหะรัฐามุธานิพุติงคุญเชมนาอิัมปิสังเครัตนังปณิตังเอตินัสเจนัสุตีหนตุ กีนังปูรานังนวังสันนติสัมภวังวิจตตะจิตตายติเกพวสมิงเตกีนังพิชาเวาวิรุณอิฉันทานิพันติธีราญยฐายมปาทีโพอิตมปีสังเคตระังปนิตังเอเตนะสจินะโสติโอนติสิบสามธรรมบทสหสวัสดตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตรายปชาอตตทันตสะโพสสานิจังสัญญาตยจาริโนเนวะทโยนะคันะปูนะมาโรสหาพมุนา ชิตังอปะชิตังกยิระอรัฐารูปัสสะชนตุนโนติบสี่เกศุปุตสูตรภาษิตังมิถังเตนะพระขาวตาปชานตาปัสตาอระหตาสมาสมพุทเทนะเอถัดตุมเหมาอนุสวินะมาปรมมะปารายะมาอจิกรรยายะมาปิตะกสัมปัทฐานนะมาตะกะเหตุมานยะคะเหนะมาอาการะ,ะรปะลิวิตะเกนะมาทิธินิชานักันติยามาพัพรูปัตายะมาอัศมนโนโนครุยะถาตุมีมอัตนาวะเชนียถาอิเมตมากุสลา อิเมธมาสวัชชาอิเมธมาวิญยูคารหิตาอิเมธมาสมุตาสมาธินาหิตายะทุกขายะสังวัตติอัตตุมีเหปะเชเอหิยาถายถาตุมเหอัตนาวชนญยาถาอิเมธมากุสลาอิเมธมาอนาัชชาอิเมธมาวิญยูปัสสาอิเมธมาสมุตาสมาธินาหิตายะสุปขายะสังวัตติอัตตุมเหอุปสสัมปชะวิหะเบยาหาติสิบห้าอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวตะมัประมายยงฉลูปะนีตสะนัสนติตานาเอตังพยังสนานัง มรณีปิฆมาโนปุญญานินานกิจิรถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวตมปปะปามายางังชรูป,ปะนีตัสสะนาสติตานาอิตังปัญญามรณปาปิฆมาโนโลกามิสังพชะงหีจันติเปโขโหยตกาเยนสังยมูวจายะอุทะเจตสะตังตัาสา πε, าสะเปตัสสะสุขายาหนติยังชีวมามโนปะกโรติปุญญธรรมู เวรัคติธรรมะจาริงสัมโมสุจินโนสุขวะมหาตินิสารนิสังโสสามีสุจินเนตุกติคาติธรรมะจารีสเพสังร拉อนิจจติยถาปัญญายาปสติยถานิพินติทุกเขสัมมัคคุิสุติยาสเพสังาราทุกขาติยถาปัญญายาปสติอะถานิพินติทุกเขสัมมัคคุิสุติยาสเพธมาอนัตตาติยถาปัญญายาปสติอัฏฐนิพินติทุกเขสัมมัคคุิสุตติ สิบหกอปันกชาดกอปันกถานะมีเกทุติยังอาหุตักจิกาอิจตัญญยญมิทวีตังขันหิยะอปันกังพังหงเวสารนังยันติปปัตานิวนานิจะอารามลุขาเจรยานิมนุษา์สัพยาตชิตาในตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเอเนตังสรณะมาคมมะสัพจุขาระุจติโยจะพุตัญจะธรรมัญจะสังกัจจะ สารานังคาโตจตาริอริยสัจญานิสัมันปัญญายะปัสสิทุกขังทุกขาสมุปปาทางทุกขสัจจาอติกรรม,มังอริยาจา่าทางทิกลางทุกขูปะสมะคามินังเอตังโศสารานังเขมังเอตังสันนามุตตะมังเอตังสารานังมัคคะมะสัพพทุทข,ขาสมุจจติ ๑๗พัทเทัตระคาถาอดีตตังนานวาขเมยยะนะปฏิกตังเขนะขตังบุคคลใดไม่ควรทำหนึ่งสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรรุ่งหวังสิ่งที่มาไม่ถึงยวถาตีทำไปัยนันตังอปันตจะอนาคตังที่ไหนล่วงไปแล้วที่ไหนก็เป็นอนาับไปแล้วที่ไหนที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยัมาไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิถานะลุกภูรุเฮเยคนใดเห็นแจ้งการทำปัจจุบันไม่ควรแง่ไม่ควนแคร์ในทำนั้นได้ผลนั้นพึงจะเรียนทำนั้ปปกงเิด อาชีพกิจจัตามาตะปังโกชยาสมาณังสุวเวเพิ่งนำความเมียใน,นวันนี้แหละครเราจะรู้กับแต่ในวันพุง่งนาอีโนสังครัตนตินะมหาเศนนะมัจจุนาเพราะความมันเพี้ยนกับมัจจุราผู้มีเศรได้ใหญ่นั้นย่อมไม่มีกับราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหาระตมะตันทิตัง,ต,งตังเวรพะเตก,กาตาโตติสันโตอาจจะเขีมาเตมุนิติพระมณีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีอยู่อย,อย่างนี้มีความเย็นไม่เกิดทางนั้นก็ในกลางคืนนั่นแหละว่ากูมีราชินี่งเจริญด้วยประการเช่นนี้แล้วสิบแปดอภิน พินนะหะปเจวะคณะปาทะชราธรรมโมหิชลังอนติโตณความแก่เป็นธรรมดาจะลดคนความแก่เป็นไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธมมิาอนติโตีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลดคนความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้ มรณะธรรมโมหิอนัตตังอนัตติโตหรือความตายเป็นธรรมดาจะลงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยหิมนาปิหิมนาโพวินภาภวเราจะละเว้นไปต่างๆคือเราเราจะต้องพัดพ้าจากของรัดของเจริญเทั้งหลายทั้งปวงกรรมสสะโกหิกรรมะทายะโทกรรมโยนิกะมภพันธุกรรมปฏิรับสารโนทำเป็นกรรมของตนเป็นกรรมเป็นกุ้ให้ผลเป็นกรรมเป็นแรงเกิดเป็นกรรมเป็นตามเป็นกรรมที่เป่งอาศัยอย่างกรรมังกริสามิกัญญังวาปาปะกังวาตัสสะทายะโทกวิสามิทำเราทำกรรมในไว้เราเป็นบุญเป็นบาปเราจะเป็นทายาทเราจะร้องได้รับผลกรรมนั้นเสียไป เอวังอเมหิกินหังก็จะเวคิดตพังแล้วังหลายคนพมจาราอย่างนี้ทุกๆวันเถิดติบข้าวเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปาตาจะนิทุกขาพยาปาตาจะนิพยาโสกับปาตาจะนิโสกาของตุตุสัพเพปิปานิโนเอตวัตตาจะอเมหิสัมปะ t a n บุญญาสัมปะ t a n สัพเพทวะนุโมทันตุสัมปะสัมปติสิทิยาฉันนังเครื่ตุสัพพายะสีรังรักขันตุสัพพตาเพราะว่านพิจาราของตุขาจันตุเทวตาขตาสัพเพผุทธาปรัปปาตาปัญเจกัญญางพลังอรฐานตาเจชนะรััักสสงมพพโ ยี่สิบเทวตาปฏิทินาคาถาหันธรรมยังปฏิทินาคาสายพนามาเซยาเทวตาสันติวิหารวรสินีทุเปคขเลพทุทธิคขเรตยิงต,ต,ตาตานธรรมทานในนภรโตปุชิตาสโสถิงโกโรเทถ์วิหารมันทะเลเทลาจมัชฌานาวการเจพิโคสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคขมาเจเทสานิขมาเจอ,อิสรา สัปปะนปูตาสุกิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทัศสัมภรว่าสังเสทิฐชาตาอัฐโวปาริการนิยานิกังธรรมะวังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกัลตุสังขยังถาตุจิลังสตังธรรมโณธรรมัติลาจักรุคลารังสังโฆโหตุสมะโควะอัคคายะจะหิตาญาจะอัมเหรและคตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวุติงสตัมปาปุณยามะธรเมอริยปะเวทีติเต๒๑สัพพปฏิทักษขาถาท่านธรรมยังปฏิทนาคารโยปนามิเต อย่าสิทธานี क ัตตสะอย่านานยานีกัตตานีมีอย่างเกสัญญภาินหนตุสัตตา นตตาปัมมานาการเยปิยาคุณวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโยทิฐาเมจาประยัดยิฐาวาอันเย,ยมัชาตะเวริโนสตาติทันติโลกสมิงเตภูมาจตโยนิกาปัญเกกจกะจะตูวการาสังสารตาภาวะพระเวยาตังเย,ยปฏิทานเามอนุมโมันตุเตสยังเยจิมังนปชานติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาธินานนะปุญญานังอนุโมทานาเหตุนาสนาวเพสาตามัสธาหนตุอเวราสุขชีวิโนเข็มมะปทานจะปัคนตุเตสสาวสิชตังสุภา เขาทั้งไหลไม่มีสิสุดไม่มีประมาณเขาเป็นผู้มีสมบน ที The ่เขาเจ้าได้ทําในบัดนี้แด่แห่งบุญทั้งหอื่นที่เขาเจ้าได้ทําแล้วคือจนอันใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีอำนาจและบิดาของเขาเจ้าเป็นต้นที่เขาเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสิ่งต่งอื่นที่เป็นกลางและมีการตั้งอยู่ในโลกกิดในภูมิสากันในกำเนิมีขันห้และขันหึ่และขันสี่ต้องได้อยู่ในภพน้อยและวพใหญ่สัตว์ใดทราบการในสมุดเขาเจ้าแล้วสอสารนั้นจงมุ่งทานเองเถิดสำหรับได้ย่อไม่ทราบการในสมุดเขาเจ้านี้ขอเทพประมาณจี่แจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพเหตุกิดนาบุญทั้งหลายที่เขาเจ้าให้แล้วเขาตะทำโพงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นตกสมุติเถิดแต่เจ้ถึงท้อันเกรเสียมเถิดเขาควมังัดีของสารนั้นจง สำเร็จเทินเดินภาพแห่งสกจจารันดเป็นแห่งความเพียรในที่สองการบูชาพระรัตนตรัยในการแสดงบทสมบัติพรสุดพระิและพระษเหล่าน <mel> ี้ขอความสุขเกัดดีจะเกิดมีข้าพเจ้าขอให้พู้อยากทุกภัยทั้งปวงขอข้าเจ้าเจิทั้งโลกทั้งธรรมขอเจะเทศเถิทั้งหลายปลโมธนากาสวดทายามนธรรมเหล่านี้เมื่อมนตนาและปลอมนตบพแกข้าพเจ้าและจุมงคลพระกิ่งพิริพินาทโดยมุทิตสำเร็จพระญานสังวรวัดับนิเรหานตลอจนถุมงคลทั้งหลายที่สามสิทธงขึ้นที่ผ่านมาและที่จะ สาเร็จจบศักดิ์สิททุกประการเพืนคุณสงของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสมมนติจิตนาขอนวายเป็นผูทธบูชาธรรมบูชาแบบครับบูชาขอพนรนี้จ้ส่งถึงผู้มีจิตสาร่วมมนติจะจิตนาทุกท่านขอจงบวชเจาจแงกวงเพื่อความทุกขารทุกอย่างสิ้นส่วนความสําเร็จจะเรืงนที่การงานะะละอุปสรรคเรื่อมัทั้งหลายสมบูรพร้มรักษาสารสมบัติบริบาลสมบัติมีตระหนเหตุธรรมเสน่นการบานพิทัฒนากัมน